วันนี้ได้รับพัสดุ ส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตหนึ่งกล่อง ข้างหลังข้างกล่องเขียนไว้จากคุณโยมด ปฐมกรธรัตน์ เป็นอาหารเปียกน้องๆแมวขณะนี้แกะออกมาแล้ว ครับ หนึ่งกล่อง ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมด ปฐมกรธรัตน์พร้อม ครอบครัวญาติมิตรจงพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติ อายุวันโนสุขังพะลัง อาเหมียวเหมียวดูซิสำรวจดูสิคะ อาหารเหมียวมาแล้ว อ่าตอนนี้ก็แกะให้น้องๆเหมียวได้ชิมลิ้มรสอาหาร ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้แล้วกินกันแล้ว อ่าเหมียวเหมียวกินกันแล้วกินกันแล้วเร็ว กินกันจุบจับจุบจับอร่อยดีจังเลย อร่อยจังเลยค่ะ
กินยัง
เหมียวเหมียวกินกันเลยกินอาหารอร่อยอร่อยเลย กินแล้วกินแล้ว กินกันอย่างอร่อยอร่อย ครับก็ให้ ขอให้เหมียว ได้อิ่มกินให้อิ่มเลยลูกเด้อกินให้อิ่มเลยเต็มที่เลยค่ะ อาหารมีมาให้ เอฟ ซี คุณโยมดส่งมาให้ขออนุโมทนาสาธุ อันนี้อากาศร้อนนิดนึงเนาะกินแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนกันนะครับ กินแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนกันนะคะสาธุ